รเข้ามา online เพราะว่าโควิดบ้างนะครับพิมพ์ห้าเข้ามานะจ๊ะ ทีนี้ เอ่อต้องบอกเลยว่าแรกๆเนี่ยผมเองก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรนะครับเป็นคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับอ้าวคุณก้องสวัสดีครับสวัสดีครับมากดต้อนรับหน่อยนะครับนะ ก็ไม่ได้เก่งอะไร <laughs> ไม่เอาว่าอย่าว่าไม่อย่าว่าเก่งเลยไม่มีความรู้อะไรเลยดีกว่านะครับการเข้ามาใน online นะทำคลิปยังไงตัดต่อภาพอะไรยังไงไลฟ์สดยังไงไม่เป็นเลยนะครับสรุปไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวนะครับนะเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเลยนะครับนะเขาบอกว่า online ข้อดีก็คือคุณเริ่มจากศูนย์เท่ากันหมดนะครับนะ อ่านะครับนะใครใครเริ่มต้น online จากศูนย์บ้างนะครับ เอ่อคือหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้แบบดังเร็วเนาะก็เข้ามาต้องเข้าใน TikTok นะครับต้องเข้ามาใน TikTok เนาะอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์ แปดเข้ามาแล้วกันนะครับนะ ก็เลยเข้ามาครับก็เลยทำคลิปเนาะคลิปแรกที่ผมทำเลยนะครับเป็นคลิปที่สอน อะไรนะการการแบบปรับท่านั่งกายภาพเออว่าแบบเอ้ยนั่งยังไงเราจะได้ไม่ปวดหลังเลยครับก็ เออ มีคนดูหลักสิบ <laughs> นะครับเราคิดว่าอุ๊ย online ไม่น่ายากหรอกนะครับนะเราก็มีความรู้ความสามารถประมาณนี้นะเออก็คือคิดว่าแบบตัวเองเป็นเนี่ยมีอีโก้ไงครับคิดว่าเราเก่งนะครับนะเราก็เลยแบบเฮ้ยทำคลิปดูนะครับนะเราแบบเฮ้ย TikTok มันแบบคลิปเต้นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเราทำคลิป ที่เราคิดว่ามันน่าจะ work เนาะปรากฏว่าไม่มีใครดูเลย <laughs> นะครับไม่มีใครดูเลยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะหรือว่ามันก็ต้องมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกไงพัฒนาจากเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยจะมาเก่งได้นะครับเลยต้องไปเข้าคอร์สเรียนเนาะอ่าใครเรียนบ้างเกี่ยวกับ online ใครเรียนบ้างครับอ้าวใครเรียนพิมพ์เรียนเข้ามาแล้วกันนะครับนะ ได้ยินไหมเอ่ยเพื่อนผมไม่ได้ใส่ไมค์ในวันนี้นะครับ อ่านะครับ ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมเอ่ยอ่าใครได้ยินใครได้ยินพิมพ์หนึ่งเข้ามาแล้วกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องไปเรียนครับโอ้โหแล้วพอเราได้เรียนเราก็เลยเข้าใจเลยว่าโหมันไม่ธรรมดานะ online เนี่ยมันมันมีเรื่องราวอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะเรียนผมเรียนคอร์สแรกเนี่ยผมจำได้เลยนะเรียนเรียน TikTok นะครับเรียน TikTok เสร็จปุ๊บก็ไปเรียนคอนเทนต์ต่ออ่าสวัสดีครับพี่ยงยุทธครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจเนาะ <laughs> อาจจะแบบไม่ไม่เหมือนแบบว่าเอ่อ ลุคคุณหมอนิดนึงนะครับนะเปลี่ยนลุคนิดนึงเปลี่ยนลุคนิดนึงนะต้องต้องใส่เสื้อสูทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวกลัวคนงงนะว่าวันนี้มาคุยเรื่องอะไรเนาะ ผมก็เรียนจากเอ่อ TikTok ครับเรียน TikTok เสร็จปุ๊บก็เรียนคอนเทนต์เรียน YouTube เรียนการตลาดการขายคือพอเข้าวงการแห่งการเรียนรู้นะครับเพื่อนๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราไม่รู้อะไรอีกเยอะมากเลยนะใครใครเห็นด้วยนะครับพิมพ์แปดเข้ามาแล้วกันนะครับว่าจริงๆพอเราเข้าไปเรียนรู้เนี่ยเราจะรู้ว่าอุ้ยมันมีหลายอย่างเลยที่เราไม่ได้รู้แล้วไม่เคยรู้มาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนะอ่ะแต่แต่ผมเนี่ยก็ไม่คือคือระหว่างเรียนรู้เราก็ทำไปด้วยนะคือเราไม่ใช่เป็นนักเรียนอย่างเดียวเราก็เป็นนักทำไปด้วยนะครับนะอ่าครับยินดีครับยินดีครับ พี่ยูก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยติดตามช่องพี่ยูได้นะอ่าเป็นคนที่ขยันเรียนมากเลยนะครับเข้ามาเรียนตลอดเลยนะครับนะทีนี้เนี่ยเออผมเนี่ยก็เริ่มจากการทำคลิปเนาะ คำถามก็คือว่าแล้วแล้วทำไมผมถึงมาทำใช่ไหมครับคือผมเนี่ย เอ่อพอเห็นแล้วว่าการทำออฟไลน์อย่างเดียวนะถ้าคุณมีได้ทางเดียวอันนี้เป็นความเสี่ยงก็เลยอยากจะมีเรื่องของการมีได้ online มานะครับทีนี้ใน online เนี่ยผมเองอะทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิกความงามคลินิกศัลยกรรมอยู่แล้วเนาะทุกๆเดือนเนี่ยก็ต้องเสียเงินกับการยิง ad ในหลักแสนนะครับคลินิกผมได้ยิง ad หลักแสนนะ <laughs> นะครับนะแต่เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะยิ่งแพงยิ่งนานไปเรื่อยๆเนี่ยแทนที่ค่า ad มันจะถูกเนาะค่า ad มันก็ยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆใครในที่นี้ยิง ad มั้งครับอ่าพิมพ์สามมาแล้วกันนะครับใครยิง ad นะธุรกิจใครหรืองานใครยิง ad นะอ่าพิมพ์สามเข้ามาแล้วกัน ทีนี้เนี่ยเรามองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราต้องเสียเงินยิง ad นี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่จบใช่ไหมครับแต่มันมีวิธีการหนึ่งครับที่ลดค่าการยิง ad ได้นั่นก็คือเรื่องของการสร้างตัวตนนั่นเองนะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราสร้างตัวตนได้นะหนึ่งก็คือเราจะมีคนรู้จักเรามากขึ้นเนาะเราไม่ต้องเสียเงินในการยิง ad เนาะคือเราก็ไม่ได้อยากดังนะครับแต่เรารู้สึกว่าอยากลดค่าใช้จ่ายไงเพราะ ad แพงมากนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเราเรียนรู้มีความรู้มากขึ้นเนาะถ้าเกิดวันนึงเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยดังเหมือนพิมรี่พาย <laughs> ดังเหมือนแบบบางฮาซันขึ้นมานะครับดังเหมือนครูโค้ชอื่นๆนะอย่างอาจารย์บัณฑิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดังแบบนี้เออก็ดีเนาะไลฟ์สดไม่ต้องยิง ad แล้วนะครับแล้วก็สามารถแบบขายคอร์สได้ขายสินค้าได้เอออย่างนี้น่าจะดีนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมอะเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วผมก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆอะไรมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือว่าเหตุผลว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนนะครับอ่า ใครรู้ไหมอ่าใครรู้ใครรู้พิมพ์ พิมพ์หนึ่งเข้ามาแล้วกันนะครับอ่าใครรู้พิมพ์หนึ่งว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนบนออนไลน์ด้วยครับอ่ะพิมพ์หนึ่งขึ้นมานะครับอย่าบอกว่า save ค่ายิง ad นะอันนี้คำตอบผมนะอ่าอ่าท่านอื่นครับท่านอื่นมีไหมโอ้เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยผมอ่านไม่ทันเลยครับคุณนุชครับ อ่า อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับตอบได้นะครับนะอ่าโอเค ไม่ได้บังคับนะครับว่าแบบเฮ้ยตอบผิดตอบถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวดูอีกช่องทางหนึ่งก่อน อ่าเขาตอบคำถามได้นะครับอ่า โอเค ผมจะบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับ พฤติกรรมการบริโภคของผู้คนเนี่ยแตกต่างจากเดิมเนาะมันก็เลยทำให้เหตุมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องสร้างตัวตนบนออนไลน์อย่างนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อของใช่ไหมครับเราก็จะแบบไปตลาดเนาะอ่ะสมมุติเราดูโฆษณาหรือเราไปเห็นอะไรแบบเฮ้ยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกได้อยากกินขึ้นมาปุ๊บเราเนี่ยก็จะขับรถไปตลาดเนาะเพราะว่าตลาดเนี่ยมันก็เป็นแหล่งศูนย์รวมเลยนะครับมีหลักมีของทุกอย่างอยู่ในตลาดเลยนะครับนะถ้าดีโชคดีก็มีที่จอดหน่อยนะครับนะอ่ะหรือไปห้างอะไรก็ได้ครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปซื้อของเนาะซื้อของเสร็จกลับบ้านจบ น่ะนั่นคือสมัยก่อนนะครับแต่พอยุคสมัยนี้พอโควิดเข้ามา New Normal เข้ามาเนี่ยมันจะต้องซื้อสินค้าทาง online มากขึ้นครับหนึ่งก็คือไกลเนาะค่าน้ำมันก็แพงนะใครคิดว่าแพงพิมพ์แพงเข้ามาแล้วกันนะครับนะค่าน้ำมันก็แพงเดินทางก็ลำบากที่จอดรถก็ไม่มีนะครับนะแล้วบางทีก็กลัวติดโรคอีกเนาะมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนของพฤติกรรมผู้บริโภคครับแทนที่เราจะไปซื้อของที่ตลาดนะอยากได้ปุ๊บเดินขับรถไปไปอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของที่ตลาดปุ๊บนะมีการเปลี่ยนครับ คือเราก็อยากจะซื้อสินค้าทาง online มากขึ้นเนาะและแพลตฟอร์มตอนนี้มันก็เอื้อต่อการทำ online มากครับเพราะฉะนั้นครับด้วยความที่ online เนี่ยมีจุดอ่อนจุดเดียวก็คือเราไม่สามารถเห็นสินค้า จริงอ่า นะครับไม่เห็นสินค้าของจริงได้นะครับนะเออมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะเพราะบางทีเขาเรียกไงนะไม่ตรงปกนะ <laughs> เขาไม่ตรงปกก็คือเฮ้ยรูปดูดีนะแต่ของจริงมันดูไม่ดูไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็เลยต้องมีหนึ่งพฤติกรรมที่เพิ่มขึ้นมาครับให้ทายว่าคืออะไร อ่าดูว่าใครตอบได้ไหมอ่านะครับนั่นก็คือเราจำเป็นจะต้องหาข้อมูลก่อนนั่นเองครับเช่นสมมุติเราอยากได้อืมเราอยากกิน อะไรดีนะก๋วยเตี๋ยวแล้วกันอืม สมมุติตอนเย็นเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะแทนที่เราจะขับไปตลาดเลยแล้วไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้ครับพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฉันก็ต้อง search หาข้อมูลก่อนครับอ่าใครทำอย่างนี้บ้างนะครับใครทำพิมพ์สามเข้ามาเนาะก็คือว่าเราเนี่ยจะ search หาข้อมูลก่อนว่าเอ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวตรงไหนมันใกล้เราเนาะเราจะได้ค่าส่งไม่แพงไงสองก็คือร้านไหนอร่อยนะครับมีคนมารีวิวมาคอมเมนต์แบบโอ้โหอร่อยมากเลยน้ำซุปอร่อยมากไม่ต้องปรุงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแบบว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหไม่อร่อยเลยนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ก่อนที่เราจะซื้อจริงไหมอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา เพราะฉะนั้นครับ เราเนี่ยจำเป็นต้องหาข้อมูลก่อนนะครับบนออนไลน์เนาะเราก็ไป search ดูนะครับนะแล้วถ้าเกิดสินค้าของคุณหรือบริการของคุณไม่อยู่บนออนไลน์แปลว่าลูกค้าจะไม่เห็นจริงไหมครับอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวตนบนออนไลน์ครับเพราะว่าลูกค้าเวลาเขาอยากได้อะไรเนี่ยเขาก็ต้องไป search หาชื่อของคุณก่อนสินค้าของคุณบริการของคุณและถ้าเกิดเขาไม่เจอครับเขาก็จะไม่ซื้อสินค้าของคุณจริงไหมครับเขาจะไม่อยู่เป็นหนึ่งในทางเลือกเขาอาจจะมีสินค้าหลายๆตัวครับเช่นอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวบ้านเขาเนี่ยใกล้ๆเนี่ยละแวกนี้มีอยู่ห้าร้าน แล้วในห้าร้านเนี่ยเขาก็จะไปดูข้อมูลนะมีรีวิวไหมมีรูปภาพไหม คนกินก็คอมเมนต์ว่ายังไงบ้างแต่ถ้าคุณไม่อยู่ตั้งแต่หนึ่งในห้านะครับร้านคุณเนี่ยไม่มียอดขายแน่นอนเนาะแล้วในหนึ่งในห้าถ้าคุณเป็นหนึ่งในห้าร้านนั้นถ้าคุณรีวิวไม่ดีภาพไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับนะหรือโดนคอมเมนต์แย่ไปปุ๊บคุณก็ไม่มียอดขายเช่นเดียวกันจริงไหมครับอ่ะใครว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา ต่อมาครับพอผู้บริโภคเนี่ยเขา search หาข้อมูลบนออนไลน์เนาะเขาก็ค่อยเลือกจะไปซื้อครับพอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะไปซื้อ online ก็ได้นะหรือจะซื้อแบบออฟไลน์ก็ได้อ่ะเขาอาจจะไปร้านก็ได้ถ้าเขาแบบมีเวลาเนาะเขาก็จะดูเอ๊ะมีรีวิวที่จอดรถไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ของมานะใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนรีวิวนะครับนะทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็จะเขียนรีวิวนะแบบเออใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วดีไหมใช้แล้วแย่ไหมตรงปกไหมส่งนานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนขายเนี่ยเขาให้ความรู้ไหมถามอะไรตอบได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้บริโภคเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่หนึ่งครับคือการคอมเมนต์ครับพอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยนะครับนอกจากเขาจะดูเลยว่าสินค้าอะไรบ้างที่เขาต้องการสิ่งที่เขาจะดูต่อมาก็คือคอมเมนต์นั่นเองครับ ใครดูคอมเมนต์ก่อนซื้อบ้างนะครับพิมพ์ห้าเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าของเราเนี่ยครับคอมเมนต์ลบๆหรือไม่คอมเมนต์เลยเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมันทำให้คนซื้อเนี่ยเขาไม่ไม่เชื่อถือใช่ไหมครับคุณก็อาจจะไม่มียอดขายก็ได้เพราะฉะนั้นครับหนึ่งคุณต้องมีตัวตนเนาะสองคอมเมนต์คุณต้องดีนะมีรีวิวดีเออเนี้ยก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อสินค้าคุณอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามาแล้วกันนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลเพราะว่าคุณเนี่ยจำเป็นหนึ่งนะจะต้องมีตัวตนบนออนไลน์นะเพื่อ เอ่อผู้บริโภคสมัยนี้เวลาเขาซื้อสินค้าเขาได้เลือกร้านคุณนะนะครับทีนี้คำถามแล้วเราจะสร้างตัวตนบนออนไลน์อย่างไรอ่านะครับนี่เป็นอีก topic หนึ่งเลยนะที่น่าสนใจมากนะครับนะใครไม่รู้นะครับพิมพ์สามเข้ามาแล้วกันนะครับอ่าพิมพ์สามเข้ามานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจะสร้างตัวตนบนออนไลน์เนี่ยมันมีเคล็ดลับยังไงบ้างมันมีสามเคล็ดลับครับเลยพิมพ์เลขสามเข้ามานะอ่าโอเคโอเคใครใครไม่รู้นะครับพิมพ์สามเข้ามารัวๆเลยแล้วกันนะครับนะโอเคครับ ทีนี้ หลักการเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับการสร้างตัวตนบนออนไลน์เหมือนการจีบสาวเฮ้ย <laughs> เออมันจีบหนุ่มๆก็ได้นะอ่ะบางคนเป็นสุภาพสตรีเนาะนะครับมาอ่ะเหมือนการจีบแฟนละกันอ่ะพูดจีบแฟนดีกว่านะครับนะถ้าคุณอยากจะให้คนนะครับอ่าเราไปจีบคนนึงเราชอบคนเนี้ยเราจะไปจีบเขาเนี่ยนะครับคุณต้องทำยังไงบ้างครับอ่ะ คุณประทินคุณเจมส์อ่ะตอบคำถามหน่อยสิครับ อ่ะคุณบีอ่านะครับนะต้องทำยังไงครับต้องทำยังไงเวลาเข้ามาปุ๊บแล้วเราเจอแบบอ่ะเราชอบมากคนนี้เราถูกใจมากเลยต้องทำยังไง อ่าสวัสดีคุณกิฟฟี่ครับ ถ้าสมมุติเราเจอคนที่เราชอบเนาะแล้วเราจะไปจีบเขาทำยังไงครับข้อแรกเลยนะข้อแรกหลักการของการสร้างตัวตนนะครับอ่าใครพร้อมพิมพ์หนึ่งเข้ามานะครับนะ ก็คือคุณจะต้องไปปรากฏตัวบ่อยๆครับนะนะครับนั่นคือการปรากฏตัวนะอ่าคุณต้องปรากฏตัวก่อนแปลว่าอะไรครับถ้าเขาไม่เคยเห็นหน้าคุณเขาจะชอบคุณได้ไหมครับอ่าเป็นยังไงบ้างอ่าคุณดาสวัสดีครับคุณว่าได้ไหมถ้าเกิด คุณอยากจะให้เขาชอบคุณนะแต่คุณไม่เคยไปปรากฏตัวให้เขาเห็นหน้าเลยเขาชอบคุณไหมครับแน่นอนเขาคงไม่ชอบคุณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกคุณต้องไปปรากฏตัวก่อนนะครับและปรากฏตัวยังไงล่ะก็ต้องดูว่าช่องทางที่เขาเห็นคุณน่ะอยู่ตรงไหนอ่าเช่นเขาอยู่เขาอยู่คอนโดเขาอยู่บ้านสูงๆเขามองเขามองมาเขาเห็นตรงนี้หลักการเดียวกันครับ ถ้าคุณจะต้องดูก่อนว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเขาใช้ช่องทางโซเชียลอะไรเช่นเขาอาจจะชอบไลฟ์สไตล์สนุกสนานเขาอาจจะดูคลิป TikTok ไหมหรือว่าเขาอาจจะแบบว่าเล่นแพลตฟอร์มสีฟ้าแพลตฟอร์มสีแดงคุณก็ต้องไปปรากฏตัวในช่องทางที่เขาอยู่ครับเขาถึงจะเห็นคุณจริงไหมอ้าวใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา ต่อมาครับนอกจากทำให้เขาเห็นคุณนะยังไม่พอข้อที่สองอ่ะแพลตฟอร์มพิมพ์สองเข้ามานะครับข้อที่สองก็คือคุณจะต้องไปให้เขาเห็นบ่อยๆครับอืมอันนี้คีย์แทงนะ ครูให้เขาเห็นคุณไม่พอนะอ่าคุณจะต้องให้เขาเห็นบ่อยๆด้วยนะครับนะอ่าเห็นบ่อยๆก็คือคุณจะต้องไปเสนอหน้าบ่อยๆเช่นสมมุติบางคนนะทำคลิปนะฮะลงคลิปทีนึงปุ๊บเว้นไปเลยครับสามวันห้าวันเขาลืมคุณไหมครับจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอันเนี้ย คือ online เนี่ยมันทำให้คนสมาธิสั้นเนาะบางทีเนี่ยเขาจำคุณอยู่ดีๆปุ๊บพอถ่ายฟีดไปปุ๊บเขาไปเจอคนใหม่แล้วเขาก็ลืมคุณเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นครับหลักการของการโฆษณาหลักการขายเนี่ยคุณจะต้องมาเขาเห็นบ่อยๆครับและคุณไม่และคุณต้องไม่แบบมาหน้าเดิมๆนะอ่ะสมมติคุณเจอได้ของขวัญชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วคุณแกะ แกะเสร็จปุ๊บคุณตื่นเต้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณแกะของขวัญกล่องใหม่แล้วครับแล้วมันเป็นของขวัญชิ้นเดิมชิ้นเดิมชิ้นเดิมคุณเบื่อไหมครับเช่นเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้นครับคุณจะต้องมาในรูปแบบใหม่ๆที่มันไม่ซ้ำเดิมครับเช่นคุณอาจจะมาในของคลิปคุณอาจจะมาในของคอนเทนต์อาจจะเป็นรูปภาพอาจจะเป็นคลิปเต้นอาจจะเป็นการให้ความรู้อาจจะเป็นในเรื่องของพอดแคสต์อะไรเงี้ยซึ่งมาในรูปแบบแตกต่างกันครับเขาก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเห็นหน้าคนนี้อีกแล้วแต่มาในรูปแบบที่แตกต่างกันครับทำให้เขาไม่เบื่อครับถ้าคุณเห็นหน้าเดิมๆเอ่อ เอ่อเขาเรียกไง pattern เดิมๆมันก็จะเบื่อง่ายจริงไหมครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา ทีนี้ครับอ่า ข้อสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับข้อสุดท้ายเลยเนี่ยที่จะต้องทำให้ที่คุณจะต้องทำให้เอ่อเขารู้เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็เห็นนะสองคือเห็นบ่อยๆนะครับสามก็คือต้องทำให้เขาเนี่ยจดจำคุณได้ครับ อันนี้คือที่สำคัญเลยถ้าเขาเห็นคุณบ่อย นะครับเห็นคุณตลอดเลยแต่เขาจำคุณไม่ได้เช่นสมมติผมขายก๋วยเตี๋ยวนะผมก็จะทำคอนเทนต์โอ้ก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะถ้าคุณชอบอย่างนี้คุณต้องใส่อันนี้อันนี้ใบเสร็จปุ๊บนะเส้นที่ดีอ่ะเส้นอันนี้มันจะทำให้แมทกับ เอ่อต้มยำต้องกินกับเส้นเล็กอ่านะครับถ้าเป็นน้ำตกต้องกินกับบะหมี่อะไรประมาณเนี้ยผมทำคอนเทนต์มาแต่ปัญหาคือ เขาจำผมไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าผมชื่ออะไรเขารู้ว่าโอ้หน้าตาประมาณเนี้ยทรงผมประมาณเนี้ยแต่เขาจำไม่ได้ว่าขายอะไรอ่ะโอ้คนนี้ขายอะไร อันเนี้ยแปลว่าคุณยังสร้างตัวตนได้ไม่ดีพอครับ ถ้าคุณสร้างตัวตนดีพอเนี่ยคุณจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นได้เช่นสมมติเขาอยากกินอาหารทะเลหนึ่งครับอ่ะบางฮาซันเนาะเขาอยากได้เอ่อกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถึงพิมรี่พายใช่ไหมครับถ้าคิดถึงแบบอ่ะพวกแบบอ่ะครูโค้ดก็ต้องคิดถึงอาจารย์บัณฑิตอะไรกฎจักรวาลแรงดึงดูดเนี่ยก็ต้องถึงอาจารย์บัณฑิตเลยประมาณเนี้ยคุณต้องทำให้เขาเห็นภาพคุณเลยว่าแบบโอ้ถ้าเป็นเรื่องนี้นะต้องคนนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องคนนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องคุณเลยเพราะฉะนั้นทำยังไงครับให้เขาจดจำคุณได้อ่าอยากรู้ไหมครับเอ้าใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้เข้ามา อืม โอ้วันนี้คีย์แพงหลายอย่างเลยนะครับนะทำยังไงเพื่อให้เขาจดจำคุณได้เนาะหนึ่งเลยก็คือคุณจะต้องมีเอกลักษณ์ของคุณเองอาจจะเป็นท่าทางเสียงอาจจะเป็นเรื่องของ background อะไรอย่างเงี้ยนะครับชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ prop อะไรพวกนี้ก็จะมีหลายๆอย่างนะที่แบบว่าเออคนก็แบบว่า นำเสนอนะทำให้เขาจดจำคุณได้คุณอาจต้องมีอะไรที่แตกต่างไม่เหมือนใครครับนั่นคือเรื่องของแบบองค์ประกอบเนาะถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า context อ่านะครับอย่างวันนี้ผมมาชุดนี้โอ้โหก็จะดูแบบไม่เหมือนลูกหมออะไรจะเป็นนักธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับเพราะวันนี้ผมคุยคอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจนะครับนะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำให้เขาเห็นเนาะต่อมานะครับนอกจากเรื่องของบริบทแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการที่โชว์ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นครับ ต้องบอกก่อนสมัยนี้นะครับเราจะซื้อของกับผู้เชี่ยวชาญครับคุณอาจจะต้องมีคอนเทนต์หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนฟังเนี่ยเขารู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นเช่นสมมติผม เก่งเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ศัลยกรรมจมูกแล้วกันผมก็จะต้องบอกเลยครับว่าเอ้ยจมูกที่สวยเนี่ยควรจะต้องเป็นแบบนี้ซิลิโคนต้องใช้ยี่ห้อนี้สีนี้ถ้าเกิดสมมติเนื้อจมูกน้อยต้องลองปลายด้วยเยื่อเทียมนะครับจมูกที่มีปัญหาต้องแก้แบบไหนต้องเปิดกี่รูต้องทำแผลกี่วันกินยาตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องรู้ขนาดนี้เลยครับพอคนฟังก็แบบหุยโหแบบให้ความรู้เยอะมากเลยนะเออทำศัลยกรรมเสร็จปุ๊บบวมต้องกินยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เขารู้สึกว่าแบบคุณเน่ะเป็นมืออาชีพด้านนี้แล้วเขาจะจดจำคุณได้แล้วยังไม่พอครับเขาจะกล้าซื้อของกับคุณครับเพราะทุกวันนี้ครับคนจะยอมจ่ายเงินให้กับมืออาชีพอ้าวใครเห็นด้วยพิมพ์ห้าเข้ามา อ่านะครับนะ ต่อมานะครับนะโอเคคุณทำให้เขาจดจำคุณได้โดยการหาเอกลักษณ์เนาะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโชว์ความรู้ความสามารถของคุณนะครับนะอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหล่อเลยก็เลยบอกนะครับนะโอเค อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายคุณจะต้องมีเรื่องของ เอ่อ จริงๆมันก็เป็นคล้ายๆบริบทนะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของอย่างอื่นเช่น ท่าทาง เอกลักษณ์ของคุณน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือวันนี้ต้องบอกก่อนคนเนี่ยไม่ได้ต้องการเนื้อหาเยอะครับเพราะถ้าเกิดเขาต้องการเนื้อหาเนี่ยเขาไป search Google ก็เจอจริงไหมครับอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง นะครับแต่วันนี้สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการเรื่องของ ความเหมือน รู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาถ้าคุณเคยเป็นคนที่มีปัญหาเหมือนเขามาก่อนนะคุณจะสามารถเปิดใจเชื่อเขาได้ง่ายนะครับนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเข้าใจเขาคือนอกจากคุณจะเป็นมืออาชีพไม่พอนะคุณมีบริบทที่ดีน่าเชื่อถือไม่พอคุณจะต้องเข้าใจลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเขามีปัญหาอะไรถ้าคุณช่วยเขาแก้ pain point ได้เนี่ยเขาจะซื้อคุณอืมนี่เป็นแบบเทคนิคการขายด้วยนะอ่ะไปพักการขายไปได้ยังไงไม่รู้นะครับแถมแถมไปแล้วกันนะครับนะโอเค นั่นคือเหตุผลที่คุณจะ อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพฝนตกทุกวันเลยนะครับนะอยู่กรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าคุณจำเป็นจะต้องมีเรื่องของ เอกลักษณ์นะครับความเชี่ยวชาญแล้วคุณจำเป็นจะต้องมีเรื่องของบริบทที่ดีครับการที่คุณจะ ขายสินค้านั้นทำให้คนจะจำได้นะครับนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับมัวแต่โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เนื้อหาอย่างเดียวแต่ต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นถ้าคุณเข้าใจลูกค้าพอนะคุณรู้ว่าปัญหาเขาคืออะไรคุณทำให้เขาเชื่อคุณโชว์ความเชี่ยวชาญคุณออกมาครับใครก็ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่จำเป็นนะว่าคุณแบบอุ้ยฉันไม่ได้โด่งดังเหมือนโค้ชครู คนอื่นๆคุณอาจจะเป็นมือใหม่บนออนไลน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณอาจจะมาเปิดตัวได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนครับแล้วคุณพอบอกว่าคุณเคยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาแบบนี้แล้วคนอื่นที่มีปัญหาเหมือนคุณเขาจะฟังคุณจริงไหมอ่ะใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงเข้ามา แล้วหลังจากนั้นครับคุณอาจจะเล่า story ของคุณที่คุณเจอมาเนาะแล้วก็บอกวิธีการที่คุณสามารถ แก้ปัญหาหรือหาทางออกจากสิ่งนั้นได้แค่นี้ครับเขาก็เชื่อคุณนะอืมเขาก็เชื่อคุณเขาก็มองว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเป็นมืออาชีพอะไรสักอย่างด้านใดด้านหนึ่งนะแต่คุณสามารถพาเขาออกจากปัญหาได้โดยใช้วิธีในการที่คุณเจอมาและคุณใช้แล้วมันได้ผลแค่นี้ครับมันก็สามารถทำให้คุณมีตัวตนได้แล้ว